รูปประคำเนี่ยใช้สำหรับเพื่อกาย สัมผัสเท่านั้นเองตอนนี้เนี่ย คนที่เพิ่งมาเนี่ยนะใครที่มาก่อนแล้วก็ช่วย สงเคราะห์ เนาะ ให้คนที่เพิ่งมาเนี่ยได้รู้เขาทำอะไรกันเพราะว่าโยมมาเนี่ยเขาจะใกล้ปิดเทอมแล้วนะมันก็จะจบกันแล้วตอนนี้ก็ต่อแล้วนะเพราะว่าคงจะไม่ย้อนอ่ะ ก็คือว่าเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นนะว่า จริงๆเนี่ยหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของการนึกเอา ภาษาพระก็มีสองอัน อันหนึ่งเรียกสำหรับทั่วๆไปเป็นความหมายทั่วๆไปเรียกว่าอนุสติ วิธีการนึกเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสตินะ อนุสติก็มี10อย่างนะวิธีการนึกของพุทธศาสนาเนี่ย ข้อแรกก็คือพุทธานุภาพ สองก็ธรรมานุภาพสามสังฆานุภาพสุดท้ายก็คือเทวตานุสติก็คือระลึกถึงเทวดาแต่เนื่องจากว่าการแปลความหมายหรือสื่อความหมายผิดเนี่ยอย่างเงี้ย แบบว่าไปบ้านกับบ้านไปเนี่ยมันคนละเรื่องนะ ถ้าไปบ้านเนี่ยอันนะพอสระไอไปอยู่ข้างหน้าก็เราก็ไปที่บ้านแต่ถ้าบอกบ้านไปเนี่ยมันหมายถึงบ้านหายไป ทั้งนั้นที่คำเดียวกันนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนพูดถึงพุทธานุสติเนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ยเราก็ไปเชื่อตำราว่าพุทธานุสติไม่ใช่ว่าเทวตานุสติเนี่ยระลึกถึงคุณเทวดา แต่จริงไม่ใช่ เป็นการเชิญเทวดา พูดภาษาเทวดาแล้วให้เทวดาเนี่ยเขารับรู้ว่าเราทำอะไรแผ่เมตตาให้เทวดานะแล้วเทวดาก็อนุโมทนาที่เราบำเพ็ญบุญบุญก็จะมีบุญใหญ่ๆอยู่สองชนิดก็คือทานน้ำไมนะบุญสำเร็จได้โดยการให้ทานกับภาวนาไมภาวนาไมก็คือการเห็นไหมภาวนาไม ไม่ใช่ปริกรรมไม สังเกตไหมถ้าใครเรียนไปแล้วจะรู้ว่าปริกรรมกับภาวนาเนี่ยต่างกันนะภาวนาไมนะครับ ภาวนาก็คือมาจากใจ ใจเป็นตัวกระทำสมาธิปฏิบัติด้วยใจ แต่ถ้าปริกรรมเนี่ยปากไปก่อนใจทีหลังจึงไม่มีปริกรรมใหม่ ไม่มีกายมิยธิไม่อาจกายมิยธิไม่มี มันมีแต่มโนมิยธิ อันนี้คือต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุสติเนี่ย ก็แปลว่านึก มีอีกอันหนึ่ง นึกอย่างใช้ พลังสมาธิ คือการรวมกายวาจาเป็นหนึ่งแล้วนึก นั้นเรียกว่า อธิษฐาน นี่มันต่างกันตรงนี้ถ้านึกเฉยๆเนี่ยอนุสติ แต่ถ้านึกโดยใช้พลังสมาธิกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าอธิษฐานอธิษฐานนี่มีความสำคัญมากถ้าหากว่าไม่ใช้อธิษฐานเนี่ยพุทธศาสนาไม่เกิดนะ ไม่มีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็น เป็นดาบส สมัยพระเจ้าทีปังกรพระพุทธเจ้าทีปังกรนั่นก็อธิษฐานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าเราที่เราเรียกพระพุทธเจ้าน่ะที่ถูกคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตรัสรู้แล้วให้คนอื่นสอนให้คนอื่นตรัสรู้ตามได้แต่ถ้าพระพุทธเจ้ารู้แล้วตรัสรู้แล้ว สอนใครไม่ได้เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพุทธเจ้าเฉยๆนะต้องเข้าใจนะสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทั้งหมด28พระองค์แต่ในภัทรกัปนี้มี5พระองค์เนี่ยนะอย่าง28พระองค์ก็ตังเมสุติโกมังสุเรโซอาปะนาปาสุสุติเนี่ยก็คือตังหังกรตระนังกรเมธังกรทีปังกรอะไรไปอย่างนี้แหละของเราก็จะมี5องค์ใช่ไหมก็มีนะโมพุทธายะนั่นแหละนะนี่แหละก็คือลักษณะของพระพุทธเจ้ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างกันตรงนี้เราต้องเข้าใจถูกอันนี้พูดถึงเรื่องของการที่เราเข้าใจการแปลเนี่ยการแปลเนี่ยมันจะมีสองอย่างแปลเพื่อเอาตำแหน่ง กับแปลเพื่อให้ผ่าน กับแปลด้วยความเข้าใจของตัวเองนะแปลเพื่อเอาตำแหน่งก็คือเขียนหนังสือเอาตำแหน่ง ด็อกเตอร์ใช่ไหมแปลเพื่อให้ผ่านก็คือ สอบมันต้องตามนั้นพระครูก็สอนมาถ้าไม่สอนไม่ตอบตามนั้นมันก็ผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงที่บอกว่าระลึกถึงคุณเทวดาน่ะอันนั้นเป็นคำแปลนะที่เขียนมาอย่างผิดๆแต่ความจริงแล้วเนี่ยคือการสื่อสารกับเทวดา ด้วยภาษาเทวดา ซึ่งพระเนี่ยถูกบังคับเลยพระนี่ต้องบอกว่าถูกบังคับเลยที่จะต้องสอนเทวดาระบุไว้ชัดเจนจะจรถพิกเวน่ะตรงท้ายนะครับเทวตาน่ะ นั่นนะครับตรงท้ายนะครับพระหุ จิตายะปุชนะสุขายะนะโลกานุกัมปายะไม่ใช่เฉพาะมาบอกสอนในที่ตรงนี้ทั้งโลกนะโยมต้องเผยแผ่ไปทั้งโลก เทวตนุสามนุษสานังเทเสถะนั่นนะ ก็คือสอนทั้งมนุษย์และเทวดาถ้าเราไม่รู้ภาษาเทวดามันจะไปพูดกับเทวดาได้ยังไงถ้าเราไม่เชื่อว่าเทวดามีก็ไม่ต้องเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าก็เขาท่านก็เป็นเทวดาอยู่ชั้นดุสิตแปลราธนาลงมาใช่ไหมมาเกิดเที่ยงคืนพุทธกิจก็ต้องสอนเทวดายิ่งไปกว่านั้นถ้าไปพูดกับใคร ไม่มีหรอกเทวดาแม้กระทั่งพระก็ตาม ก็บอกท่านด้วยว่าถ้าสักเคน่ะ เชิญเทวดาหรือเชิญใครก็ทีหลังไปสวดมนต์ก็เลิกสักเคไป เพราะไม่เชื่อเทวดา นี่เราพูดกันแล้วพูดตรงนะตรงนี้มีแต่ของจริงเอาผล ไม่ได้เอาภาพตอนนี้เมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกันไปถึงเรื่องของการ เดินลม ก็คือการหายใจการเดินลมนี่เป็นภาษาพื้นๆที่เราเข้าใจกันง่ายๆเป็นภาษาพระเรียกว่าอาปานสติอาก็มาจากอัสสาสะปาก็ปัสสาสะ สติคือธรรมชาติแห่งการระลึกรู้สามอันนะหายใจเข้าหายใจออกระลึกรู้ สามนะ ตอนนี้ ในกรรมฐานทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่40ชนิด แต่ที่สามารถรถเนี่ยนะมันมี40คัน แต่จะไปถึงเชียงใหม่สภาพจะไปถึงเชียงใหม่ได้เนี่ย มีอยู่แค่2คัน อีก38คันไปไม่ถึงคันหนึ่งอาจจะไปถึงลำปางคันอาจจะถึงชัยนาทคันอาจถึงสิงห์บุรีแต่นั่งไปได้ทั้งนั้นแต่มันไม่ถึงเส้นจุดหมายปลายทาง จะมีอยู่2คันเท่านั้นที่จะถึงก็คือคันหนึ่งชื่อว่ากสิณกสิณแปลว่าจดจ่อเพ่งพินิจแต่เขาไม่เอาคำว่าจดจ่อกับพินิจเอาคำว่าเพ่ง ตอนนี้เวลาคนเข้าใจว่ากสิณเนี่ยจะต้องมาเพ่ง ไม่ต้องเพ่ง ทำกสิณทำยังไงก็คือการดูทีวีเรานั่นแหละ ดูทีวียังไงก็อย่างนั้นอ่านหนังสือยังไงนั่นแหละคือกสิณกสิณแปลว่าจดจ่อ จดจ่อเพื่อให้ภาพนั้นมันจำได้ เหมือนที่เราเอานะโมมาตั้งข้างหน้าที่เรานะโมมาตั้งข้างหน้านะโมเป็นภาษาเทวดาก็เหมือนกับเราเรียนกอไก่ขอไข่เราก็เรียนภาษาไทยถูกไหม A B C D ก็ภาษาอังกฤษนะโมก็คือภาษาเทวดา นี่ภาษาเทวดาที่จริงมันเป็นถ้าแปลภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า universal language เป็นภาษาของเอกภพหรือภาษาของสิ่งมีชีวิตเหล่าที่สี่เรียกว่าโอปปาติกะพูดให้ชัดก็ไปอีกเรียกว่าภาษาของใจ อย่าลืมว่าเราต้องรวมกายวาจาใจให้เป็นหนึ่งจึงเรียกว่า สมาธิเมื่อสกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งแล้วนี่กายอันนี้เรียกว่ากายสังขารหรือรูปที่จับต้องได้ ข้างในคนขับรถนั้นเราเรียกว่ามโนมนัสเจตสิกมนัสสะนี่ครับ ที่จึงเรียกว่าอะไรเรียกว่ามโนมิยธิฤทธิ์อันเกิดจากใจ มาจากใจไอ้ใจตัวเนี้ยเมื่อไหร่ที่มันทำสมาธิรวมกายวาจาใจเป็นหนึ่งเขาเรียกว่า กาย ปัสสัทธิ เห็นไหมครับปัสสะมาจากไหนก็มาจากปัสสาวะนั่นแหละ ลมหายใจเห็นไหมครับนี่แหละคือลักษณะของกายในเวลาเราทำสมาธิได้แล้วเนี่ยตัวนี้ไม่สำคัญเลยจะยืนเดินนั่งนอนไม่เกี่ยวเพราะว่าตัวที่ทำสมาธิตัวใน สมมติว่าเราจะตีเมฆ เมฆลอยมาเนี่ยจะตีเมฆบอกโหเดี๋ยวฝนตกนี่แย่เลยนะอ้าวอธิษฐานจิตให้เมฆแล้วเราก็เดินไปไม่จำเป็นหรอกเมฆก็อยู่กับก็ตรงนั้นเพราะว่าเราไม่จะไปนั่งชี้ ไอ้ตัวในมันทำงาน เหมือนกับเราสั่งงานให้คนหนึ่งทำงานนั้นเสร็จจุดหมายคืองานนั้นเสร็จ แต่ไม่ใช่เราต้องไปทำเพราะเราสั่งให้เขาทำนั่นนะตัวนายคือคนขับรถเข้าใจนะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอันนี้เรียกว่าภาวนาใหม่ซึ่งมีกุศลมากแค่ดีดนิ้วเนี่ย เขาเรียกว่าลัดนิ้วมือนะลัดนิ้วมือดีดนิ้วป๊อกเนี่ย ทำสมาธิกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งได้แล้วเนี่ยนะ จะมีกุศลเท่ากับเอาทองคำก่อเป็น เจดีย์เนี่ยคิดง่ายๆก็สูงเท่ายอดภูเขาหิมาลัยนั่นแค่ดิดนิ้วปั๊บเนี่ยนะ เขาจึงเรียกว่าภาวนามัย แค่ดิดนิ้วถ้าเรา1 วินาทีมันมากกว่าใช่ไหมล่ะก็คิดไปใครได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่านั้นแต่กุศลนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทันที ยังไม่ได้ทันทีมันก็จะอยู่ในบัญชีเขาเรียกว่าบุญญาทิธิ เพราะมันเป็นวิบาก คือบัญชีธรรมดาออมทรัพย์ธรรมดาไม่ใช่บัญชีพิเศษนี่ ถึงบางคนก็ไม่ได้เซ็นชื่อคือทำบุญแล้วไม่รู้ทำที่ไหนธนาคารไหนเบิกไม่ได้ซึ่งวันนี้เราจะไปตรวจบุญกันละ ถามหน่อยถ้าฝากธนาคารเนี่ยแล้วเราไม่รู้บัญชีเราว่ามีกี่ตังเนี่ย แล้วเราจะซื้อบ้านจะทำยังไงว่าขาดเท่าไหร่ ถูกหรือไม่ถูก บุญน่ะตรวจได้แล้วก็เบิกได้ ไม่ใช่ฝากได้อย่างเดียวถ้าธนาคารไหนฝากได้อย่างเดียวเราจะฝากไหมเอา ฝากแล้วห้ามเบิกพอไปฝากเสร็จบอกขอเบิกตังค์หน่อยเอาชาติหน้าเลย ไปเบิกชาติหน้าแล้วจะฝากไหม แต่เธอก็ฝากกันทั้งนั้นนะ นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันฝืนกับความเป็นจริงแต่เราก็ไม่กล้าพูด ใช่ป่ะเพราะกลัวเนี่ยไม่พูดต่อนะนั่นก็คงรู้คงเข้าใจนั่นแหละบางอย่างเนี่ยที่มันเกิด argument หรือความสงสัยที่มันฝืนกับหลักความจริงอันนั้นไม่ใช่พุทธนะ เป็นเรื่องสมมุติหรือกล่าวตู่ขึ้นมา หรือเราหลงทางผิดทาง ถ้าของจริงมันต้องจริง ดวงอาทิตย์มันต้องร้อนยังไงก็ต้องร้อนแต่ร้อนมากร้อนน้อยเรื่อง ขนาดไม่มีแสงอาทิตย์ยังร้อนเลยไออาทิตย์ยังอยู่ถูกไม่ถูกพอบอกดวงอาทิตย์ต้องร้อนถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเที่ยงคืนก็มีนอร์เวย์ใช่ไหม แต่มันไม่ร้อนก็เรื่องของมันแล้วเพราะเราไม่ได้อยู่นอร์เวย์ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราจะรู้ว่าภาวนามัยเป็นบุญ ที่สูงมากตอนนี้ภาวนามัยมันทำได้ยากบุญมันถึงใหญ่ บุญที่จะรับเลยทันทีเรียกว่ามหาวิบาก มหาวิบากพูดง่ายๆก็คือบุญใหญ่ที่รับเลยไม่ต้องรอในชาติหน้า ก็คือถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชานี้เราก็จะได้ตรงไหน ทำได้ตรงไหนก็คือตอนที่เราหายใจเข้านี่แหละอาสาสาปัสสาสาเพราะเราต้องตั้งกองลม เมื่อวานเราพูดถึงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะพูดต่อขอมาเรื่องทานมัยก่อน ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน เราก็บอกให้ทานได้บุญถูกไหมทำบุญได้บุญใช่ป่ะ แต่ถามว่าคุณไม่มีเงินเนี่ย บุญน่าจะเกิดไหม เห็นหรือยัง เพราะหลายๆคนมาเนี่ยสงสัยเหมือนกันบอกพระอะไรมาสอนเรียกสตังค์ ถามว่าคุณไม่มีสตังค์คุณจะทำบุญยังไง แล้วทานน้ำใหม่มันจะเกิดยังไงฮะหลวงพี่ ละทโยมอย่าไปยึดติดเลยแล้วหลวงพี่บิณฑบาตแล้วหนูจะที่ไหนไปซื้อข้าวหลวงพี่อ่ะ กับข้าวเงินที่ไหนหรือลอยมาเอง เพราะโยมบิณฑบาตไม่ได้นี่ ต้องทำมาหากินใช่ไหมธุรกิจต้องดีขายเท่าทุนจะไปทำธุรกิจทำไม ก็เจ๊งนี่เหมือนกับก้าวหน้าก้าวหลังอ่ะ นะที่ก็เมื่อ2-3 วันเนี่ยก้าวหน้าก้าวหลังอ่ะมันอยู่กับที่นะไม่มีความเจริญหรอก มันจะเดินได้ไงลองดูก็ได้ หน้าก้าวหลังก้าวนึงมันจะไปไหนได้ เหนื่อยเปล่าเลยที่ยืนอยู่กับที่ซะไม่ดีกว่า นี่แหละบางอย่างนี่เราเชื่อพระเจ้าบอกไม่เชื่อ ให้ทำนะเพราะฉะนั้นทานน้ำไมจะเกิดขึ้นมาได้คุณต้องมีทรัพย์ก่อน แต่ทรัพย์นั้นต้องได้มาโดยบริสุทธิ์ ถูกหรือเปล่าไม่ได้ไปโกงเข้ามาไม่ได้ไปฉกฉวยเข้ามาได้มาโดยสุจริตที่เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ เป็นองค์มรรคนะ นี่ไง แต่ว่าไอ้ที่เราทำอยู่ชาติเนี้ยหรือว่าเราได้สุขสบายชาติเนี้ยมันเป็นปันผลของชาติต่างๆที่ผ่านมา ต้นมะม่วงเมื่อปีที่แล้วมันก็ออกลูกเป็นมะม่วงแต่ปีนี้มันคงไม่ออกเป็นมะกอจริงไหม ใช่แล้วป่ะ มันต้องออกเป็นมะม่วงเพราะฉะนั้นนี่แหละคือกฎที่มันมีอยู่แล้ว แต่เราจะเอามาใช้ได้ยังไงต่างหาก ทานน้ำใหม่ที่เราจะทำไปมันต้องมีเงินก่อน เงินนั้นเนี่ยก็คือผลบุญอย่างที่เรากินเนี่ยกินปันผลคือเศษบุญเราเรียกว่ากุศลนะ กุศลคือผลของบุญมันแต่มันควบไปภาษาไทยนะกุศลเป็นภาษาบาลี ผลของบุญเป็นคำแปล ภาษาไทยต่อท้ายกลายเป็นกุศลผลบุญแล้วเราก็ไปเอ๊ะมันแปลว่าอะไรเขาแปลเสร็จแล้ว เหมือนคำว่าสาปะเนี่ย สาปแปลว่าแช่งนะ แปลว่าแช่งนะสาปะเนี่ยภาษาบาลีและตัวคำว่าแช่งเนี่ยเป็นภาษาไทยเอามาต่อท้ายกลายเป็นสาปแช่ง แล้วเราก็ไปเปิดในพจนานุกรมสาปแช่งแปลว่าอะไรที่จริงเขาแปลแล้วนะครับ นี่ไงเราจึงไม่เข้าใจ ว่าเหตุอันนี้พระองค์จึงบอกว่าอย่าไปติดในตำรา ยิ่งอ่านยิ่งมึนทานน้ำไม้ใช่รู้ทำทานทำบุญให้ทานแล้วได้กุศลแต่ไม่ได้พูดก่อนหน้านั้นเลยว่าแล้วทำยังไงจะได้เงินมา ทำยังไง จริงอยู่ทำธุรกิจทำอะไรมาก็ต้องอาศัยจังหวะเวลาถูกป่ะ ว่าตรงไหนล่ะตลาดมันดีไหมใช่ไหมอะไรล่ะที่จะจัดเราให้เป็นอย่างนั้นได้ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้เพราะสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสังขตธรรมคือสมมุติเอาของไม่จริงธุรกิจมีได้ทั้งหมดได้เงินมีได้ทั้งหมดได้อะไรที่มันขึ้นอยู่กับกฎไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่นิพพานแน่นอนเพราะนิพพานไม่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอสังขตธรรม